ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดนี้เทนต์อาร์โนคือ super sub ยิงให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเหนือจิ้งจอกสยามได้ จิ้งจอกสยามร่วงตกชั้นอย่างเป็นทางการ ณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มทีแล้ว เหลือแค่ สาม แต้มเท่านั้น นัดหน้าถ้าหากลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะสเปอร์ได้ ก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที รายละเอียดเกมนี้จะเป็นยังไงมาคุยหลังเกมกันเลยครับ ก่อนเกมนะครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ไม่ชนะใครมา เก้า นัดติด ยิงได้แค่ สอง ประตู เกมที่แล้วเสมอกับไบรตัน สองสอง แต่ที่น่าสนใจพวกเขาเสียประตูถึง ยี่สิบสาม ประตู แถมแพ้ยิงไม่ได้เลย ศูนย์ ประตู แปด นัดติด ลิเวอร์พูลเล่นเหมือนเดิมนะครับเกมนี้เน้นครองบอล เล่นแบบใจเย็น ไม่เน้นเกมรุกแบบดุดัน เล่นตามจังหวะฟุตบอลไม่เร่ง พยายามเน้นหาช่อง และเลือกวิธีเข้าทำตามที่พวกเขาทำมาตลอด และก็เหมือนเดิมนะครับ เกมรุกยังไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิม ประสานงานกันไม่ได้ เชื่อมเกมกันไม่ได้ ติดติดขัดขัด และขาดขาดเกินเกิน ในจังหวะสุดท้ายกันหลายครั้ง ครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังเริ่มลงมานะครับ ต้องยกเครดิตให้เขาจริงๆนะครับ เกมนี้เหมือนเขียนบทมาให้เทนต์อาร์โน เพื่อให้เขาเป็นพระเอกในเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมแรกที่เทนต์กลับมามีชื่อ หลังจากหายไปจากอาการบาดเจ็บ ห้า สัปดาห์ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถูกเปลี่ยนลงมาในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด และทำประตูให้ลิเวอร์พูลไม่ถึง ห้า นาทีที่เขาอยู่ในสนาม